โรงแรม คอนโด รีสอร์ท อพาร์ตเมนต์ บ้านจัดสรร โฮสเทล ในคอนเซปต์อากาลิโกไฮโซ low cost ในเครือชีวาบุรี ชีวา Music and Record ฟังดนตรีเถิดชื่นใจ ชีวาคอฟ กาแฟรักสุขภาพ ชีวาไลฟ์โปรตีน shake ใส่ใจสุขภาพเพื่อคนที่คุณรัก
ผมได้ประดิษฐานพระพิฆเนศ ปางพิเศษครับ เป็นนาคปรกนาคเก้าเศียรครับ ซึ่ง พระพิฆเนศองค์นี้เนี่ยผมได้ search เข้าไป หา วัดพระองค์ท่านมีจริงๆด้วยนะครับ เป็นพระพิฆเนศที่เกี่ยวกับ มีพญานาคเก้าเศียรครับแล้วท่านก็เกี่ยวกับเรื่องการก่อสร้างครับ ก็เดี๋ยวเราจะยกหลังคาครับตอนนี้ ใน part ของพระองค์ท่านเสร็จแล้วนะครับ ท่านครับทุกอย่าง เดินหน้าไปอย่าง สดชื่นสดใสมากเลยครับ ผมได้ประดิษฐานท่านแล้วนะครับตอนนี้เขาจะเริ่มตกแต่งเสาฮะ ปูด้วยหินกาบซึ่งกองเรียบร้อยแล้วนะครับ คิดว่าวันที่ห้าธันวาคมเราจะเปิดศาลนี่ครับ เป็นวันดีมากเลยนะครับ ก็ท่านก็จะเป็นเทพที่ปกปักรักษา คุ้มคอยให้กับคนในชีวาแซงจูรี่ครับ ข้างหลังผมชีวาเลเจนด์ครับ ก็ทุกอย่างก็เดินหน้าไปเต็มสูบครับ ทุกครั้งที่ผมมาที่นี่เนี่ยผมเห็นความ ก้าวหน้าอย่างมีนัยสำคัญนะ เรานึกภาพนี้พื้นที่กว่า ห้าพัน ตารางเมตร เต็มด้วยผู้คนนะครับ ที่มาใช้ที่นี่นะครับไม่ว่าจะมาร้องเพลงมาลีลาศ มาชมภาพยนตร์นะครับมาประชุม นะครับ ชมรมดนตรีชมรมพระเครื่องนะครับหลากหลายครับ ความฝันความหวังของฟรีครับ Hope and Dreams are free ที่นี่ก็ เป้าหมายคือทำให้คนอยู่ที่นี่น่ะมีความสุขแล้วก็มีอายุยืนเฉลี่ยร้อยปีครับยอดเยี่ยมครับ ท่านผู้ชมครับผมอยู่บริเวณสนามเปตองครับบริเวณหน้าของชีวาคันทรีครับซึ่งเป็น boutique hotel สวนสวยงามมากครับเย็นๆก็มีคนเล่นเปตองที่นี่ครับ เดี๋ยวผมจะมีแขก วี ไอ พี อีกท่านหนึ่งครับ ท่านดรวรพล วังคณานนท์ครับซึ่ง ท่านดรสนใจเฟอร์นิเจอร์ไม้ครับ เดี๋ยวผมจะพาแฟนๆไปเยี่ยมชมเฟอร์นิเจอร์ไม้ครับ กับเซเลบท่านนี้ครับ นี่เรากำลังจะเข้าบริเวณอาคารเจ็ดนะครับ ที่เราตกแต่งห้องที่ห้องสองห้องเนี่ยมีเจ้าของแล้วนะครับเขาขอร้องให้เราตกแต่งเป็นสไตล์ Modern Thai Contemporary ครับเชิญครับ เนื่องจากในโซนของชีวาแซงชัวรี่เนี่ยเรียกว่าโซน A นะครับมีทั้งหมด แปด อาคาร ตอนนี้เราเสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว โฉนดโอนไปประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ประมาณ หกร้อย กว่าห้องนะครับ แล้วก็หลาย ๆ ท่านก็บอกว่าอยากได้ไม้นะครับ นี่เป็นไม้ไม้สักครับเนี่ย
อันนี้เรียกว่าอะไรนะตกแต่งแบบเนี้ย
เอ่อ Modern Thai
โมเดิร์นไทยอ๋อร่วมสมัยไทยร่วมสมัย
Contemporary ครับ คือไทยร่วมสมัยครับไทยด้วยความทันสมัยมีทุกอย่างครับจะเป็นไม้ ไม้พวกนี้จะมีอายุเป็นร้อยปีนะครับ
ครับ
เนี่ยถ้าได้ห้องนี้ไปครับ หลายๆคนก็เริ่มมาดูเสร็จก็ตกใจนะครับ เอ๊ะเราทำได้ไงแค่ประมาณแปดเก้าหมื่นบาท <laughs> นะฮะเนี่ยทุกอย่างเพื่อให้ที่นี่เป็น Blue Zone ที่มีคนเฉลี่ยเกินร้อยปี เดี๋ยวไปดูห้องที่สองครับเชิญครับครับครับนี่เป็นแบบไทยห้องที่สองนะครับ แบบไทยนี่จะมีความเป็นไทยมากขึ้นอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวเตียงเป็นลายไม้แกะที่ท่านเห็นเนี่ยดรเห็นเนี่ยเป็นไม้สักนะครับ
อืมอันนี้ปลวกไม่กิน
ผมไม่กินนะถ้ากินได้นี่ก็ <laughs> ต้องยอมละนะครับ ทุกอย่างเนี่ยสมบูรณ์พูนพร้อมนะฮะฟังก์ชันต่างๆ ครบถ้วนนะครับ มี pantry มีที่นั่งเล่นที่ทานอาหารนะฮะ
อืม
ระหว่างไม้เทียมที่ชอบตกแต่งในคอนโดทั่วไปกับไม้จริงเนี่ยความเห็นของดรคิดว่ายังไงครับ
ก็ถ้าพูดถึงความมีคุณค่านะเท่าที่ผมคิดเนี่ยผมว่าความมีคุณค่ามันมากกว่าแน่นอนอยู่แล้วนะฮะเวลาเราได้อะไรที่มันเป็นของจริงเนี่ยแน่นอนนะมันมันรู้สึกแพงอ่ะ
อืม อืม
จริงๆมันรู้สึกแพงเนาะแต่ถ้าถ้าถ้าเป็นพวกเฟอร์ที่เคยเห็นทั่วๆไปมันก็ทั่วๆไปฮะก็ไม่ไม่ได้มีคุณค่าเท่าไหร่นะแล้วก็ที่คิดอีกอย่างก็คือเรื่องของความการดูแลรักษาความคงทนผมคิดว่าน่าน่าจะอยู่ไปนานๆโดยไม่ต้องไปยุ่งกับมันไม่ต้องกลัวปลวกไม่ต้องกลัวมันผุอะไรเงี้ยครับถ้าครบนี่ยังไงเกินร้อยหมด
ท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมอีกวันหนึ่งครับ ผมมีเพื่อนผมครับ ท่านเป็นระดับด็อกเตอร์มาเยี่ยมมาดูเฟอร์นิเจอร์สไตล์ไทยของเราครับ ท่านชอบมากนะครับ ผมได้ตั้งศาลพิฆเนศนะครับ แกะสลักเป็นหินน้ำผึ้งพร้อมกับพญานาคเก้าเศียรครับ ผม ได้มาเคารพ พระพิฆเนศองค์ที่แกะจากไม้ รวมถึงท่านศิวลึงข้างหน้านะครับ ทุกเรื่องราวเต็มด้วยความทรงจำที่ยอดเยี่ยมครับ Nostalgia นะครับ แล้วก็ Serenity ความสุขสงบสันติครับ นะทุกอย่างถึงพร้อมครับ ช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะครับ Autumn Leaf นะครับเขาใหญ่งดงามเหลือเกิน อากาศเริ่มหนาวแล้วครับ หมอกเริ่มลงแล้วนะครับ ผมอยู่ที่ชีวาสตูดิโอแล้วก็ ชีวาโคซี่ซึ่งเป็น coffee shop ที่เราเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับพร้อมกับอาหาร clean ข้างหน้าผมเนี่ยก็คือ ชีวาคันทรีซึ่งเป็น โรงแรมนะครับ เป็น boutique hotel นะครับ ชีวิต เต็มด้วยความฝัน และความหวังที่จะ มีชีวิตที่ดีขึ้นครับ เป็นศิลปะของการใช้ชีวิต Art of Living ครับ ที่นี่เราไม่กลัวโควิด สิบเก้า ครับ แต่เราไม่ประมาทนะครับ ถึงแม้เขาจะกลายพันธุ์ เป็นสายพันธุ์โคลัมเบียนะครับ ไม่ประมาทการ์ดอย่าตกครับ ที่นี่เราไม่กลัว พี เอ็ม สองจุดห้า ครับ เพราะว่าที่นี่โอโซนอันดับเจ็ดของโลก ที่นี่เราไม่กลัวน้ำท่วมครับ ที่นี่เรามีความฝันที่จะมีชีวิตยืนยาวและสุขภาพแข็งแรงครับ มีทั้งความเชื่อนะครับ มี จิตตสปายะ คือจิตใจที่ ผ่อนคลายสบาย แล้วก็กายสปายะ คือร่างกายที่แข็งแรงครับ วันนี้ คงไม่อะไรที่ดีกว่านี้อีกแล้วครับ ผมได้ตั้งศาล อัญเชิญพิฆเนศที่ผมใช้เวลาถึงหกเดือนครับ แกะสลักท่านจากหินน้ำผึ้งครับ ก็เต็มอิ่มครับ หนาวๆอย่างนี้ ถ้าท่านผ่านมาเขาใหญ่นะครับ ก็แวะมาเยี่ยมเราครับ มาทานอาหาร slow food ที่นี่ก็น่าจะดีนะครับ หรือว่าพักผ่อนวันสองวันก็น่าจะดีครับ มาฟื้นฟูสุขภาพ ถ้าเมื่อไหร่ อัตรา โควิด สิบเก้า คนติดโควิด สิบเก้า มากเพิ่มมากขึ้นครับ อย่าสู้ครับ รีบมานี่เลย เมื่อไหร่ พี เอ็ม สองจุดห้า ค่าเนี่ยมลพิษสูง ระดับโลกแล้วก็มาอยู่ที่นี่เลยครับ เมื่อไหร่น้ำท่วมอยู่ที่นี่เลยนะครับ ก็ที่นี่ก็คือ Sanctuary ครับ เป็นที่หลบภัยครับ ท่านสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้นะครับ ทางแฟนเพจ Facebook คนรักบ้านครับ วันนี้ วันนั้นที่สมบูรณ์จริงๆครับ สวยจริงๆเลย วันนี้ผมต้องลาทุกท่านไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตกลับไปดูพิฆเนศที่ผมเพิ่งตั้งนะครับ พิฆเนศพร้อมนางนาคเก้าเศียร ไม่ได้สวยอีกแล้วครับ ก็พบกันสัปดาห์หน้าครับ นี่ก็ลาทุกท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับ